แจ๊กแจ๊กมัมมัมก่อนเร็ว
เมื่อลูกน้อยอายุครบ 6 เดือน นั่นก็คือวัยที่เริ่มกินอาหารมื้อแรก แต่มีอีกสิ่งหนึ่งที่ควรฝึกไปพร้อมๆกับการเริ่มกินอาหารมื้อแรกของลูกก็คือ วินัยในการรับประทานอาหาร วันนี้เนจะมาแชร์4เทคนิคที่ทำให้ลูกเนี่ยมีวินัยในการรับประทานอาหารค่ะ ข้อ 1 เนจะให้ลูกนั่งกินข้าวบนโต๊ะตั้งแต่มื้อแรกของการกินข้าวของลูกเลย และที่สำคัญสภาพแวดล้อมจะต้องเป็นโต๊ะอาหารของผู้ใหญ่ที่อยู่รอบๆด้วย เพราะเด็กจะคอยสังเกตว่าพ่อแม่ทำอะไรก็อยากจะทำตาม ข้อ 2 ถ้าเขาไม่อยากนั่งโต๊ะ เราจะต้องไม่ป้อนอาหารอื่นระหว่างมื้อค่ะ ไม่เดินตามป้อนรอบบ้าน นั่นเป็นการทำให้เด็กเรียนรู้ว่าถ้าเราได้เดินป้อนครั้งหนึ่ง ครั้งต่อไปเนี่ยเขาก็อยากให้เราเดินป้อนแล้วก็ต้องทำแบบนั้นไปอีกเป็นปีหลายปีเลยค่ะ ข้อ 3 งดกิจกรรมทุกอย่าง เช่นบางบ้านนะคะ อาจจะเอาของเล่นมาให้เล่นบนโต๊ะอาหาร แต่อย่างที่บ้านเนนะคะ พอดีว่าลูกเนี่ยชอบเล่นรถมากเลย เนก็จะบอกลูกทุกครั้งว่าถ้ารีบกินเนี่ยกินจนหมดจาน แล้วเราจะลงจากโต๊ะไปเล่นรถด้วยกัน ซึ่งนั่นก็เป็นอีกเทคนิคนึงที่จะบอกว่าใช้ได้ผลมากเช่นกันค่ะ เผื่อว่าจะลองเอาไปปรับใช้กันดู ข้อ 4 ให้ลูกเนี่ยได้ลองจับอาหารเข้าปากดูบ้าง บางครั้งนะคะ มืออาจจะเปื้อนสกปรกเลอะเทอะ แต่ว่าเราก็ต้องยอมค่ะ เพราะเมื่อถึงวัยประมาณขวบหนึ่งเด็กจะรู้สึกฟินมากเวลาที่เขาได้จับอะไรเข้าปาก แล้วก็มันจะทำให้เขาเนี่ยมีความสุข ฉะนั้นการที่เราปล่อยให้เขาได้จับอาหารด้วยมือเข้าปากเนี่ย อาจจะทำให้เขาเนี่ยมีความรู้สึกที่อยากจะกินอาหารมากยิ่งขึ้นอีกด้วยค่ะ ต้องบอกว่าจริงๆเนี่ยการกินอาหารของลูกเนี่ยมีทั้งหมด2แบบใหญ่ๆ ก็คือแบบให้เรานะคะป้อนลูกกินข้าวเอง กับอีกแบบหนึ่งก็คือแบบ blw ต้องบอกว่าสำหรับคุณแม่ที่เลือกให้ลูกกินแบบ blw เนี่ยก็จะมีข้อดีก็คือเด็กเนี่ยจะมีวินัยการกินของเขาตั้งแต่อายุ 6 เดือนเลยค่ะ เพราะว่าก็คือคุณพ่อคุณแม่เนี่ยจะเอาอาหารวางไว้บนจานแล้วก็ให้เขาหยิบจับกินเองตั้งแต่มื้อแรก แต่ข้อเสียก็คือว่าอาหารที่ลูกน้อยจับกินเนี่ยมันไม่ใช่อาหารบดละเอียดสำหรับเด็ก 6 เดือน ส่วนตัวของเนเน่ก็เลยกังวลว่าถ้าลูกได้กินอาหารที่หยาบมากเกินไปตอนวัย 6 เดือนเนี่ยอาจจะมีผลกับลำไส้ของลูกได้ค่ะ ตอนนั้นเนก็เลยเลือกแบบที่ 1 ซึ่งเป็นแบบวิธีการป้อนเอง เพราะอีกเหตุผลหลักหนึ่งก็คือเนรู้สึกว่าเนได้เลือกสารอาหารที่ครบถ้วนแล้วลูกเนี่ยก็จะได้กินอาหารตามที่เราอยากให้กินตั้งแต่ช่วง 6 เดือนแรกเนี่ยอย่างครบถ้วนอีกด้วยค่ะ จริงๆแล้วต้องบอกว่าเด็กวัย 3 ขวบปีแรกเป็นวัยที่สมองกำลังเสริมสร้างและกำลังเจริญเติบโตเป็นอย่างมาก ยิ่งถ้าลูกได้สารอาหารครบถ้วนทั้ง 5 หมู่และได้ในปริมาณที่เหมาะสมแล้ว รับรองว่าเขาเนี่ยจะเป็นเด็กที่เติบโตอย่างแข็งแรงแล้วก็ฉลาดมากอีกด้วยค่ะ ส่วนเรื่องวินัยเนี่ยเราก็สามารถฝึกไปพร้อมๆกับการเริ่มกินอาหารของลูกได้เลย นี่ก็คือเคล็ดลับ 4 ข้อของเนที่เอามาแชร์ เผื่อว่าคุณแม่บ้านไหนที่มีลูกอยู่ในวัยที่ใกล้กำลังจะเริ่มกินอาหารมื้อแรกเผื่อเอาเทคนิคนี้ไปปรับใช้กันได้นะคะ ถ้าใครชอบคลิปสไตล์แม่และเด็กและก็ครอบครัวแบบนี้ สามารถกดติดตาม กด subscribe กดไลค์ กดแชร์เป็นกำลังใจในการทำคลิปให้เนด้วยค่ะ แล้วคอยติดตามว่าคลิปหน้าจะเป็นคลิปเกี่ยวกับเรื่องอะไร แล้วเจอกันใหม่นะคะ บ๊ายบายค่ะ